ก่อนที่จะดูคลิปอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ สวัสดีจ้าพี่น้องทุกคู่ทุกคนจ๋าวันนี้เราจะทำเมนู ลาบหมูใส่กุ้งนะคะ เราชอบกินกุ้งมากเราก็เลยจะทำเมนูลาบหมูใส่กุ้งลองดูนะคะ มาดูส่วนประกอบอาหารของเราค่ะ มีอะไรบ้างนะคะ มีหอมแดง มะนาว น้ำปลาร้า น้ำปลา ต้นหอมผักชี ข้าวคั่วนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็พริกป่นนะคะ พี่น้องจ๋า เดี๋ยวเราไปทำกันเลยจ้า ผักกรอบกรอบ ผักปลูกเองจ้ะ
กุ้ง กับหมู
กุ้งกับหมูจ้ะแซ่บแซ่บ
มันเข้ากันได้เหรอวะ คือยำแต่ว่าเป็นลาบ
ผักกรอบคักนัว อันนี้ปลาซาบะเนื้อหวานหวานจ้ะพี่น้องจ้ะ
ถ้าปลูกเองมันหมดเนี่ย
ผักปลูกเองจ้ะ ผักพ่อบ้านปลูกจ้ะ
กินครับ
เอาเลย ลองเลยดู แซ่บค่ะ แซ่บแซ่บแซ่บค่ะแซ่บโพพี่น้องจ๋า แซ่บแซ่บ ฟังเสียงพักกรอบมากเลย กินซองแต่ย่ายจ้ะ
ที่บั้นปลายชีวิตเนาะ
คนนึงอิ่มแล้วคนอยู่ในบ้านเนาะ คนอยู่ในห้อง ก็เลยกินสองแต่ย่ายอันนั้นเพิ่นกินหมี่ไป ตรงไหนทั้งสามจ้ะ
มาหลานเลย แม่นบอก
ถ้าเขาปลูกเองมันจะกรอบเนาะพี่น้องเนาะ ผักกาดขาว
กินแบบไม่ต้องคิดย่านอย่างไร ผัก ปลอดสารพิษ
เป็นคนมากินกุ้งจ้ะเบิ่งหัวกุ้งก็กิน
มัก อี เอ็ม
เอาละพี่น้องจ๋า พ่อแค่นี้เด้อจ้ะกินอ่างพี่น้องนานแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งที่ตามให้นำเด้อจ้ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อจ้ะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะพี่น้องจ๋าไปแล้วค่ะบ๊ายบาย